สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้ก็มาติดตามอัปเดตข่าวสารนักตบลูกยางสาวไทยของเรา ในศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม กันอีกแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณภาพบรรยากาศจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยด้วยครับ ล่าสุดสาวไทยของเราก็ได้มีการเดินทางไปซ้อมในสนาม ซึ่งอัจฉราพรและชัชชุอรก็ได้ลงมาร่วมซ้อมด้วยครับ ตอนนี้เพียวกับบุ๋มบิ๋มดูจากสีหน้าจากการซ้อมแล้วก็สดใสมากขึ้นครับ เมื่อคืนก็คงจะได้พักผ่อนค่อนข้างเต็มที่ครับ วันนี้สองสาวไทยของเราก็ดูสดใสขึ้นมาซ้อมกับเพื่อนๆในทีมก็มีการวอร์มต่างๆ ทางด้านเพียวก็ได้มีการเปิดเผยครับว่า พรุ่งนี้น่าจะได้ลงเล่นกับทีมไม่เยอะ ก็คงจะมีลงเล่นไปนิดๆหน่อยๆครับ คาดว่าน่าจะให้เพียวกับบุ๋มบิ๋มลงเล่นนิดหน่อยเพราะว่าปรับตัวอีกสักนิดครับ สองสาวไทยของเราก็เพิ่งจะกลับมาจากตุรกี พรุ่งนี้รอเชียร์ชิดจอรอเชียร์แน่นอนครับ